ข่าวเด่นข่าวเด่นวันนี้ TMN Cable TV มีโปรโมชั่นดีๆ มอบให้แก่ท่านสมาชิก
โปรโมชั่นติดตั้ง TMN Cable TV สำหรับสมาชิกใหม่ เพียงท่านนำสำเนาบัตรประชาชน พร้อมชำระค่าบริการตั้งแต่ หก เดือนขึ้นไป รับฟรีไปเลยทันที กล่องรับสัญญาณดิจิตอลทีวี หนึ่ง ชุด มูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย บาท หรือท่านใดที่เป็นสมาชิก TMN Cable TV อยู่แล้ว เพียงนำใบเสร็จชำระค่าบริการ พร้อมสำเนาบัตรประชาชน มาแลกซื้อกล่องรับสัญญาณดิจิตอลทีวีได้ในราคา ห้าร้อย บาท จากราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท ย้ำ ห้าร้อย บาท โปรโมชั่นดีๆแบบนี้อย่ารอช้า หมดเขต สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้เท่านั้น
สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ สาม แปด ศูนย์ เจ็ด สอง ห้า ห้า หก ถึง แปด รีบๆมาสมัครกันเยอะๆนะคะ กล่องดิจิตอลรออยู่
TMN Cable TV เคเบิลท้องถิ่นเพื่อนคนท้องถิ่น ถูกกว่า มากกว่า ดีกว่า
ในส่วนของทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจหนองปลือนะครับก็ได้มีการเรียกนะครับหรือว่าสอบสวนทางด้านผู้ต้องสงสัยนะครับเพื่อเป็นการสางปมในการคดีฆ่าหนุ่มเก็บเงินกู้รายหนึ่งนะครับซึ่งทางด้านตำรวจก็ได้พบประเด็นใหม่อาจจะเป็นในเรื่องของชนวนการฆาตกรรมในครั้งนี้ก็คือในเรื่องของการหักหลังการค้ายาเสพติดนั่นเอง จากกรณีทางด้านนายสันติโลสูงเนินอายุสามสิบปีชาวจังหวัดนครสวรรค์ถูกคนร้ายเป็นชายรูปร่างท้วมหนึ่งคนขับรถจักรยานยนต์ใช้อาวุธปืนไล่ยิงจนเสียชีวิตคาที่เหตุเกิดบริเวณหน้าบ้านเลขที่ หนึ่งศูนย์เก้าทับสองสองสาม ในซอยหลังบ้านหมู่บ้านโชคชัยแปด เมื่อคืนวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาซึ่งเบื้องต้นตำรวจสภ.หนองปลือตั้งชนวนเหตุการสังหารโหดในครั้งนี้ไว้สองประเด็นคือมาจากเรื่องความแค้นส่วนตัวหรือไม่ก็เรื่องของเงินกู้นอกระบบ ก่อนส่งชุดสืบสวนลงพื้นที่หาข่าวพร้อมกับตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณจุดเกิดเหตุและตามรายทางที่คาดว่าคนร้ายจะใช้หลบหนีตามที่ได้รายงานไปแล้วนั้นความคืบหน้าของคดีนี้เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนทางด้านพลตำรวจตรีอัมพลบัวรับพรผู้บังคับการภูธรจังหวัดชลบุรีเดินทางมาที่สภ.หนองปลือเพื่อตรวจสอบความคืบหน้าคดีดังกล่าวพร้อมกับเรียกเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดคลี่คลายคดีทั้งในส่วนของทางด้านสภ.หนองปลือกองกำกับการสืบสวนสอบสวนภูธรจังหวัดชลบุรีเข้าร่วมประชุมและไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าไปถ่ายภาพโดยใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีจึงแล้วเสร็จ จากนั้นทางด้านพลตำรวจตรีอัมพลบัวรับพรผู้บังคับการภูธรจังหวัดชลบุรีได้ออกมาเปิดเผยว่าล่าสุดขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นได้ควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยไว้ได้แล้วหนึ่งคนและมีหลักฐานบางอย่างที่เกี่ยวพันเชื่อมโยงกับการตายของทางด้านนายสันติ นอกจากนี้ตรวจสอบประวัติก็พบว่าไม่มีงานทำเป็นหลักเป็นแหล่งและมีประวัติพัวพันเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดแต่เบื้องต้นผู้ต้องสงสัยคนดังกล่าวนั้นยังให้การปฏิเสธ ตำรวจจึงทำการสอบปากคำอย่างเคร่งเครียดอีกครั้งเพื่อให้ผู้ต้องสงสัยรายนี้ยอมเปิดปากรับสารภาพ และนำตัวไปตรวจคราบเขม่าวดินปืนพร้อมกับหาหลักฐานพยานแวดล้อมเพิ่มเติมเพื่อขออำนาจศาลออกหมายจับและคาดว่าจะได้ข่าวดีในเร็วๆนี้ ส่วนแนวทางสืบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุทางด้านนายสันติผู้ตายได้บอกคนในครอบครัวว่าจะขับรถจักรยานยนต์ออกมาพบคนคนหนึ่งที่นัดกันไว้แต่ไม่ได้ระบุสถานที่จนกระทั่งเจ้าตัวขับรถมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นที่เปลี่ยวและค่อนข้างมืดคนร้ายได้ขี่รถจักรยานยนต์ไล่ตามมาจึงเปิดฉากชักอาวุธปืนไม่ทราบขนาดออกมายิงใส่จนเสียชีวิต จากการตรวจสอบประวัติของผู้ตายก็พบว่าเคยต้องคดีลักทรัพย์และรู้จักกันทางด้านผู้ต้องสงสัยเป็นอย่างดีนอกจากนี้มีพยานคนหนึ่งระบุว่าผู้ต้องสงสัยได้มาทวงเงินค่ายานรกจากนายสันติหลายครั้งเบื้องต้นตำรวจจึงได้พุ่งเป้าประเด็นการสังหารไปที่เรื่องการหักหลังธุรกิจยาเสพติดเป็นหลักแต่ก็ไม่ได้ตัดประเด็นเรื่องอื่นทิ้งไป ส่วนอีกหนึ่งชนวนเหตุคาดว่าอาจจะมาจากเรื่องที่ก่อนหน้านี้ผู้ต้องสงสัยเคยโดนเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นตรวจค้นบ้านและจับกุมในข้อหาเสพยาเสพติดเลยคิดว่าผู้ตายนั้นเป็นสายให้กับตำรวจจึงนัดออกกันมาพูดคุยเจรจาแต่ไม่สามารถตกลงกันได้ขณะที่ผู้ตายก็รู้ตัวว่าถูกปองร้ายเลยรีบขับรถจักรยานยนต์หนีแต่ก็มาถูกไล่เช็คบิลจนสิ้นชีพดังกล่าว
คำให้การต่างๆเสื้อผ้า ซึ่งคนร้ายก็ ใส่กางเกงขาสั้น
ค่ะ
ซึ่งซึ่งบุคคลที่เราไปเอาตัวมาตั้งแต่เมื่อคืนก็ ยังใส่กางเกงขาสั้นอยู่
ค่ะ
ใส่เสื้อลายๆขาวๆอยู่
อืม
ขณะนี้ก็กำลังสอบให้วิทยาการไปตรวจเขม่าเดี๋ยวกลับมาทางสืบสวนสอบสวนเขาก็จะสอบปากคำว่า
อืม
เขาทำอะไรอยู่ที่ไหนเพื่อเราจะได้ใช้ทางเทคนิคดู
ค่ะ
ครับทั้งโทรศัพท์ทั้งกล้อง
อืม ก่อนหน้านี้มีข่าวไปว่าตัวคนร้ายเป็นมือปืนในพื้นที่ใช่ไหมคะหรือว่าเป็นลักษณะส่วนตัวมากกว่า
ไม่ใช่คนร้ายเคยถูกเอามาทำประวัติเกี่ยวกับยาเสพติดที่นี่
ค่ะ
แต่เพียงแต่ว่าพยานหลักฐานในเรื่องยาเสพติดเรายังไม่พบ เมื่อกลางเดือนที่แล้ว
ทางด้านนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจพนัสนิคมก็ได้มีการควบคุมผู้ต้องหานะครับในคดีใช้ปืนจี้หัวและก็ทำร้ายร่างกายนะครับจนได้รับบาดเจ็บไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ จากกรณีเหตุกลุ่มวัยรุ่นจำนวนสองคนเข้ารุมทำร้ายร่างกายทางด้านนายณัฐกาศฤดีบุษกรอายุสิบเจ็ดปีขณะนั่งเล่นอยู่กับเพื่อนอีกสองคนที่บริเวณหน้าร้านเกมในตลาดบ้านทุ่งเหียงอำเภอพนัสนิคม ซึ่งทางเจ้าทุกข์ได้นำคลิปเข้าแจ้งความต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.พนัสนิคม โดยชายสองคนขับรถเก๋งฮอนด้าสีบรอนซ์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนลงจากรถแล้วถามหาคนชื่อเก่งพร้อมกับชักอาวุธปืนไม่ทราบขนาดออกขู่และทำร้ายจนสาหัสล่าสุดสามารถจับคนร้ายได้แล้ว โดยทางด้านพันตำรวจเอกอารมณ์จันทนาผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรพนัสนิคม พร้อมกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการควบคุมตัวนายณัฐวัฒน์ นิรนพรัตน์อายุ สิบเก้า ปีไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพในข้อหาร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในความครอบครองและทำร้ายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บ ส่วนคนร้ายอีกคนหนึ่งที่ยังหลบหนีคือทางด้านนายธีรเดชรอดมายังอยู่ในระหว่างการติดตามจับกุมซึ่งมีประชาชนให้ความสนใจมายืนดูเป็นจำนวนมาก ผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่าได้ก่อเหตุชกต่อยจริงแต่ไม่ได้มีสาเหตุมาจากการทวงหนี้เป็นเรื่องส่วนตัวสาเหตุที่นายณัฐการได้ส่งข้อความเล่น เฟซบุ๊ก กับแฟนตนและมีการท้าทายกันทาง เฟซบุ๊ก ตนจึงชวนเพื่อนมารุมทำร้ายดังกล่าวแต่ที่พูดว่าผู้บาดเจ็บนั้นเป็นหนี้พนันฟุตบอลจำนวน สองแสน ก็เพราะว่าถูกพวกของนายณัฐการนั่งอยู่หลายคนเกรงจะเข้ามาช่วยเหลือจึงพูดข่มขู่ไป ส่วนที่นายธีรเดชชักอาวุธปืนขู่นั้นตนไม่รู้เรื่องว่านายธีรเดชนำปืนมาด้วยหลังจากทำแผนประกอบคำรับสารภาพได้ทำการส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ในส่วนของทางด้านนะครับนายอำเภอสัตหีบก็ได้มีการรวบนะครับแชมป์นกพิราบสื่อสารซึ่งตั้งตัวเป็นเอเย่นค้ายาบ้าจากการจับกุมก็ตรวจสอบนะครับพบว่า แชมป์นกพิราบสื่อสารรายนี้นะครับมีการเตรียมฝึกนกพิราบในการส่งยาบ้าอีกด้วย เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนทางด้านนายนรเศรษฐ์ศรีตพัฒโสนายอำเภอสัตหีบพร้อมด้วยทางด้านนายชวัฒน์เทพทัพ หัวหน้าฝ่ายความมั่นคงและชุดปฏิบัติการพิเศษศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดได้ทำการวางแผนล่อซื้อยาเสพติดก่อนจับกุมเอเย่นคือทางด้านนายอรยุทธ์หรือว่าตู่ศรีสุวรรณวงศ์อายุ สี่สิบสาม ปีแชมป์แข่งนกพิราบสื่อสารหลายสมัยได้ภายในบ้านเลขที่ หนึ่งหนึ่งสามทับสี่ ซอยร่วมบำรุงหมู่ที่ เก้า ตำบลบางสะเลพร้อมของกลางยาบ้า สี่สิบเอ็ด เม็ดและธนบัตรล่อซื้อ แปดร้อย บาท นายนรเศรษฐ์ศรีตพัฒน์โสนายอำเภอสัตหีบได้เปิดเผยว่าการขยายผลการจับกุมเอเย่นค้ายาเสพติดรายนี้สืบเนื่องจากมีการจับกุมกลุ่มผู้ใช้แรงงานเสพยาบ้าจึงขยายผลเข้าทำการล่อซื้อยาบ้าจำนวน สี่ เม็ดในราคา แปดร้อย บาทก่อนจะสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้คาบ้านพักโดยพยายามวิ่งหลบหนีการจับกุมแต่ว่าหนีไม่รอดจากการตรวจสอบยังพบยาบ้าอีก สามสิบเจ็ด เม็ดซุกซ่อนอยู่บนหัวเตียงนอน นอกจากนี้ที่บ้านของผู้ต้องหายังมีการเลี้ยงนกพิราบสื่อสารไว้แข่งขันจำนวนหลายสิบตัวและคว้ารางวัลมาแล้วหลายรายการปัจจุบันกำลังพัฒนาการส่งยาบ้าแบบใหม่โดยใช้นกพิราบสื่อสารซึ่งซึ่งยังอยู่ในระหว่างการฝึกฝนแต่ว่ามาถูกจับกุมได้เสียก่อน ในส่วนของทางด้านเจ้าหน้าที่ทหารมทบสิบสี่นะฮะได้ร่วมกับทางด้านปลัดอำเภอบางละมุงในการบุกจับบ่อนไพ่ปอกเด้ง เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน ร้อยตำรวจโทนะฮะขออภัยครับร้อยโทวินัยด้วงทองรองหัวหน้าชุด มณฑลทหารบกที่ สิบสี่ สืบทราบว่าที่บ้านพักไม่มีเลขที่หมู่ที่สองตำบลโป่งมีการลักลอบเปิดบ่อนพนันไพ่ป๊อกเด้งจึงประสานทางด้านนายประพันธ์ปทุมชมพูหรือว่าทางด้านเรืออากาศโทพรสิทธิ์จิตรามวงศ์ปลัดอำเภอบางละมุงนำกำลังทหารและเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเดินทางไปจับกุม สถานที่ดังกล่าวนั้นเป็นบ้านชั้นเดียวปลูกอยู่ในป่าละเมาะเจ้าหน้าที่จึงกระจายกำลังกันรายล้อมไว้ก่อนแสดงตัวเข้าจับกุมเมื่อนักพนันชายหญิงกว่า ยี่สิบ คนเห็นเจ้าหน้าที่ต่างพากันแตกตื่นวิ่งหนีไปคนละทิศคนละทางแต่ก็สามารถควบคุมตัวไว้ได้ทั้งหมดรวม สิบสาม คนแบ่งเป็นชาย สี่ คนหญิง เก้า คนพร้อมกับยึดของกลางไพ่หนึ่งสำรับและเงินสด หกสิบ บาท จากการสอบสวนก็ทราบว่าบ่อนดังกล่าวนั้นเป็นบ่อนที่วิ่งลักลอบเปิดเล่นพนันไพ่ป๊อกเด้งอย่างไม่เกรงกลัวกฎหมายโดยมักจะเล่นกันคราวละ สามถึงสี่ วันแล้วย้ายสถานที่สับเปลี่ยนหมุนเวียนไปเรื่อยๆเพื่อป้องกันไม่ให้เจ้าหน้าที่รู้ข่าวและตามมาจับกุมอย่างไรก็ตามจากการสอบสวนผู้ต้องหาทั้งหมดก็ไม่มีใครยอมรับว่าเป็นเจ้ามือและก็เจ้าบ้านเบื้องต้นจึงได้แจ้งข้อหาร่วมกันเล่นพนันไพ่ป๊อกเด้งโดยไม่รับอนุญาตก่อนควบคุมส่งพนักงานสอบสวนสภ.หนองปลือดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
เอาเอาผู้ชายอีกคนนึงมาดูแทนที่จะฝากคนละน้อยๆก็เอาสักในฐานะเจ้าสำนักทั้ง ใครที่มีบัตรเอาบัตรมาก่อน
หนูมากันเองพี่หนูไม่โกหกหรอก
ตัวประชาชน เก็บรถจอดไว้
ในส่วนของทางด้านผู้บังคับการภูธรจังหวัดชลบุรีนะครับได้มีการปรึกษาหารือนะครับภายในสถานีตำรวจภูธรเขตต่างๆจำนวน ยี่สิบสาม แห่งนะครับในพื้นที่เพื่อเป็นการมอบนโยบายในส่วนของการกวดขันเน้นย้ำการป้องกันเพื่อลดสถิติอาชญากรรมนั่นเอง ทางด้านพลตำรวจตรีอัมพลบัวรับพรผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีนะครับได้เดินทางมอบนโยบายให้แก่ข้าราชการตำรวจในเขตพื้นที่ทั้ง ยี่สิบสาม แห่งโดยผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีได้เน้นย้ำ หก นโยบายหลักในการปฏิบัติงานแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจผู้ปฏิบัติงานตามยุทธศาสตร์ที่พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้มอบหมายนโยบาย หก ด้าน สามสิบหก ข้อซึ่งจะต้องอาศัยความร่วมมือจากข้าราชการตำรวจทุกนายและมวลชนเข้ามามีส่วนร่วมในการรักษาความมั่นคงและความสงบเรียบร้อยในสังคม นอกจากนี้ในที่ประชุมยังได้รับฟังการรายงานสถิติคดีอาชญากรรมของทางด้านสถานีตำรวจภูธรแต่ละแห่งโดยทางด้านสภ.บางละมุงได้มีคดีอาชญากรรมตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงสิบสอง พฤศจิกายนประกอบด้วยคดียาเสพติดจำนวน สิบเก้า คดีวิ่งราวทรัพย์ หนึ่ง คดีส่วนทางด้านสภ.พัทยามีคดีวิ่งราวทรัพย์ สอง คดีและคดีโจรกรรมรถทั้งสิ้น หก คัน
ในเรื่องสถิติเกี่ยวกับรถหายก็จะเป็นในแหล่งชุมชนของ เมือง ที่มีการชุมชนหนาแน่นนะฮะก็กระจายไปทุกพื้นที่ ซึ่งเดิมทีเนี่ยก่อนผมมาก็ มีการหายอยู่เป็นจำนวน หลายร้อยคันนะต่อเดือน ก็ตอนนี้เรามาปรับปรุงในเรื่อง เกี่ยวกับการดูแล แล้วการวิเคราะห์ปัญหาว่า ทุกวันจันทร์จะวิเคราะห์ว่าหายที่ไหนจะได้มาวางแผนประกอบกับผม ได้ให้นโยบาย โครงการ ต่างๆที่เป็นประโยชน์ในเรื่องการป้องกัน ยกตัวอย่างเช่นโครงการตำรวจมาแล้ว ก็คือให้สายตรวจเนี่ยติดเครื่องขยายเสียงแล้วผมทำเป็นสปอต เข้าเขตในพื้นที่เกี่ยวกับตลาดหรือชุมชนการจอดรถต่างๆก็จะมีสปอตให้ดูแลว่าไม่ใช่ล็อกคออย่างเดียวหรือไม่ได้จอดรถทิ้งไว้อย่างเดียวโดยที่เอากุญแจเสียบก็จะมีการใส่กุญแจไม่ว่าจะเป็น เบรกไม่ว่าจะเป็นล้อหลังสแตน ก็จะช่วยในการกระตุ้นเตือนให้ เจ้าของรถหรือพี่น้องประชาชนเนี่ย ได้ระมัดระวังแต่แนวโน้มตอนนี้ก็เชื่อว่าลดลงพอสมควรแล้วครับ มันก็ยังมีอีกส่วนหนึ่งที่อาจจะไม่ใช่หายจริง เราก็กำลังดูว่าเช่น ไปซื้อรถมาแล้วก็อาจจะมาแจ้งหายแล้วเอารถไปขายต่อ ก็ก็กำลังให้ดูเรื่องนี้ด้วยเพราะว่าสถิติที่นี่ ก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับเพราะว่าเป็นแหล่งชุมชนเยอะ แล้วก็หนึ่งเก้าหนึ่งของผมเนี่ยผมไปนั่งบัญชาการเอง สิบนาทีจะไปถึงที่เกิดเหตุแน่นอนเพราะฉะนั้นใช้หนึ่งเก้าหนึ่งเป็นหลักแล้วเราจะใช้วิทยุ สิ่งที่สำคัญคือบางคนเนี่ยพ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ย ได้รู้ว่ามีแก๊งมีอะไรเข้ามาข้างในเนี่ยก็ก็ขอให้แจ้งหนึ่งเก้าหนึ่ง ที่สำคัญคือผมให้แต่ละโรงพักเนี่ยพยายามดึงมวลชนเข้ามามีส่วนร่วมเช่น ลงลายในเรื่องมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ที่อยู่ตามคิวต่างๆแล้วเราก็แจ้งกระจายข่าวเข้าไปให้เขาให้เขาแจ้งข่าวกลับมามันจะเหมือนสายตรวจกระจายไปทุกพื้นที่เลยเพราะว่าคิวรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย จะอยู่ทุกครอบคลุมทุกพื้นที่แล้วถ้าเราดึงมาเป็นพวกได้แล้วเขาก็มีจิตอาสาอยู่หลายคนอยู่แล้ว ถ้าเราดึงพวกนี้มาใช้ให้เป็นประโยชน์ แล้วก็ช่วยงานของทางราชการเรากระจายข่าวไปก็จะเป็น two way ตอบกลับมาก็จะทำให้เราได้รับข่าว ในการป้องกันที่สำคัญตอนนี้ผมให้นโยบายการปล่อยแถวตำรวจเนี่ย จะไม่ปล่อยที่โรงพัก ก็จะไปปล่อยตามแหล่งชุมชนต่างๆหนึ่งให้พี่น้องประชาชนได้รู้
มาดูทางด้านเหตุการณ์นะครับฆ่าตัวตายกันบ้างซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้เขาบอกว่าเป็นหนุ่มใหญ่วัย สี่สิบเจ็ด ปีนะครับเป็นเจ้าของโรงพิมพ์ชื่อดังแห่งหนึ่งในย่านอาวุดมก็ปรากฏว่าได้เกิดอาการเครียดนะฮะเลยคิดสั้นใช้เชือกไนลอนนั้นผูกคอฆ่าตัวตายจากการตรวจสอบบริเวณที่เกิดเหตุก็พบว่าเงินนะครับเกือบสองล้านบาทที่ทางด้านผู้ตายนั้นได้มีการนำใส่ซองแล้วก็เขียนชื่อไว้แบ่งให้กับญาติพี่น้องทุกๆคนอีกด้วย เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาทางด้านพันตำรวจตรีชำนาญก่อเกิดสารวัตรเวรสถานีตำรวจภูธรแหลมฉบังนะฮะรับแจ้งเหตุมีผู้เสียชีวิตบริเวณโรงพิมพ์ชื่อดังย่านอ่าวอุดมจึงเดินทางไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุก็เป็นโรงพิมพ์เลขที่ หนึ่งเก้าหนึ่งทับสอง หมู่ที่แปดตำบลทุ่งสุขลาอำเภอศรีราชา พบผู้เสียชีวิตนะครับเป็นชายหนึ่งรายชื่อทางด้านนายสมชายคงสุวรรณกรอายุ สี่สิบเจ็ด ปีเจ้าของโรงพิมพ์ใช้เชือกไนล่อนผูกคอตัวเองโดยสภาพศพนั้นนั่งลงอยู่บนเตียงนอนก่อนนำร่างของผู้เสียชีวิตส่งโรงพยาบาลแหลมฉบังเพื่อให้แพทย์ทำการชันสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตอีกครั้งหนึ่ง ตรวจสอบในที่เกิดเหตุก็พบทรัพย์สินจำนวนเกือบสองล้านบาทนะครับโดยผู้ตายนำใส่ซองแล้วก็เขียนชื่อแบ่งให้กับบรรดาญาติพี่น้องทุกคน เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นได้เก็บรักษาไว้พร้อมกับแจ้งให้ญาติมารับทรัพย์สินของผู้ตายต่อไป สอบถามญาติของผู้เสียชีวิตได้เล่าว่าผู้ตายนั้นเป็นเจ้าของโรงพิมพ์แห่งนี้นะฮะและก็พักโดยพักหลังมาผู้ตายก็ได้บ่นให้ฟังว่าเบื่อและก็เครียดกับปัญหาชีวิตตนก็ได้แต่พูดปลอบใจกับผู้ตายโดยช่วงเช้าผู้ตายก็ได้ออกมาเปิดร้านตามปกติซึ่งตนก็ไม่ได้ผิดสังเกตอะไรพอช่วงบ่ายคนงานได้วิ่งมาบอกว่า ผู้ตายนั้นได้ผูกคอตัวเองเสียแล้วตนจึงวิ่งเข้าไปดูก่อนโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นให้มาตรวจสอบในที่เกิดเหตุ เบื้องต้นทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นได้ทำการถ่ายภาพผู้เสียชีวิตและก็นำทรัพย์สินเก็บไว้เป็นหลักฐานก่อนที่จะทำการสอบสวนญาติของผู้เสียชีวิตเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงของการตายในครั้งนี้ สำหรับในช่วงต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อในเรื่องของด้านภัยสังคมนะครับได้มีกลุ่มมิจฉาชีพนั้นได้เข้ามากระชากสร้อยคอหนักสามบาทไปสักครู่เดียวครับ
ความงามที่ลงตัว เครื่องประดับที่อยู่คู่กับคุณ กับราคาที่คู่ควร อัญมณีเลอค่า ที่บ้านช่างทอง ให้คุณสัมผัสทุกวัน ภายในศูนย์การค้าบิ๊กซีเอ็กตร้าพัทยากลางชั้นหนึ่ง หน้าบันไดเลื่อน ผู้เชี่ยวชาญมากประสบการณ์ ที่จะบรรจงสร้างสรรค์ผลงานให้เป็นสิ่งที่มีคุณค่าสำหรับคุณ ไม่ว่าจะเป็นแหวนแต่งงาน แหวนรุ่น แหวนเพชร กำไล กรอบพระ พลอยคุณภาพเยี่ยม มีให้เลือกและรับออกแบบ หรือคุณจะเป็นคนออกแบบเอง เราก็สามารถทำให้ได้ ด้วยราคาผู้ผลิตไม่ผ่านคนกลาง ผลงานที่อยากให้คุณได้สัมผัส ที่บ้านช่างทอง การันตีผลงานคุณภาพโดย ช่างปรีชา ภายในศูนย์การค้าบิ๊กซีเอ็กตร้าพัทยากลาง ชั้นหนึ่ง หน้าบันไดเลื่อน ศูนย์ แปด หก สาม หก เก้า สอง หนึ่ง เก้า สี่ ศูนย์ สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หก เก้า หก